ของอะไรดีเหรอ
ซาโจ้ทานอะไรครับวันนี้
เออเออ
ลูกชิ้นปลาระเบิดซอยละลายซับขายวันพุธเท่านั้นของฟรีจาก NBT
6 ชามก็ 120ไม่มีสาม
แล้วก็ ตอนนี้อยู่ร้านป้าเตือนร้านก๋วยเตี๋ยวป้าเตือนจำได้ไหมคะ
ได้ได้
ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าเตือนอยู่สนประชาชื่นเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่พี่แขกชอบมากินมากที่สุดร้านหนึ่งในกรุงเทพเพราะว่านี่ค่ะชามละ20 บาทเท่านั้น ไม่ได้งกนะแต่พอเรากินชามเล็กๆ20 บาทมันจะทำให้เรากินหลายอย่างไงพี่แขกกินเส้นเล็กต้มยำบะหมี่แห้งไม่ยำบะหมี่เย็นตาโฟบะหมี่เย็นตาโฟแล้วก็ กากหมูจุกๆของป้าเตือนของปิงกินอะไรคะ
เส้นหมี่ต้มยำแห้ง
เส้นหมี่ต้มยำแห้งคือน้ำซุปร้านก๋วยเตี๋ยวป้าเตือนอ่ะเป็นน้ำซุปที่ไม่ได้ใช้เครื่องปรุงสำเร็จรูปแบบทุบกระดูกหมู เนี่ยดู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  ดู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 
380ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วชอบป้าเตือนตรงเขาไม่ใส่น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวให้เยอะ
อ่า
เพราะว่าเวลาเขาทำน้ำซุปดีไง เราจะสามารถซดน้ำซุปเขาว่าหมดถ้วย
ดูแล้วฟินมาก
มีตับด้วยเหรอ
ตัด
อืม
ใครเตือนป้าไม่
ทำดูนี่
อันไหน อ๋อ นั่งท่าอะไรครับเนี่ย
คือใส่รองเท้าส้นสูงไม่ไหวแล้ว จิ๊บชงชงปั่นก็มาร่วมกับเราด้วย
เป็นไง
ไงอ่ะได้รับเกียรติที่มาในช่อง
ถ้าถ้วยใหญ่ของเรา
ครอบครัวของเรา
นี่คือ
ถ้าถ้วยอันใหญ่ของเรา
ครอบครัวคุยพลาย
อุ้ยบะหมี่ของใคร
อ๋อ
ค่ะ
กินไปเลยพี่กินไปกันกินก่อนเลย
กินไปเถอะกินไปเถอะ
พี่แค่
คุณแม่
ไม่เคยเขินขนาดนี้
กินก่อนเลย
คุณแม่
มาก่อนเลย
พง พี่ไม้อุ้ยถ่ายอยู่
อุ้ย ถ่ายอยู่ เดี๋ยวคัดก่อนคัดก่อน